ถ้าผมเปรียบเทียบน้ำแก้วนี้เป็นพลังของคุณในแต่ละวันนะตอนเช้าเนี่ยพอเวลาคุณตื่นเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะมีน้ำเนี่ยเต็มอยู่เต็มแก้วแต่พอเวลาคุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่นวันนี้จะ กินข้าวกับอะไรดี วันนี้จะนั่งรถไปทำงานแบบไหนดี วันนี้เข้าประชุมดีไหมในการตัดสินใจที่ประชุมนะครับจะเลือกแผนไหนดีนะครับจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนพอเวลาคุณตัดสินใจไปเรื่อยๆทั้งวันเนี่ยคือตัดสินใจไปทั้งวัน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  สรุปแล้วตอนสุดท้ายของวันเนี่ยน้ำมันแทบจะหมดแล้วครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยคุณอย่ามาตัดสินใจตอนเย็น หรือตอนที่พลังงานมันหมดคุณสังเกตเห็นพวกนักธุรกิจใหญ่ๆไหมเขาจะพยายาม save การตัดสินใจเขาจะตัดสินใจเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญสำหรับเขาเท่านั้นเรื่องอื่นเขาให้คนอื่นตัดสินใจเพราะอะไรเขาต้องการ save พลังงานในการตัดสินใจในการไปตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญดังนั้นพอเวลาคุณจะตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญอย่าไปตัดสินใจตอนเย็น ให้คุณเอาเรื่องนั้นมาตัดสินใจตอนเช้าหรือยกไปอีกวันหนึ่งให้คุณอยู่ในจุดที่มีพลังงานในการตัดสินใจสูงครับนี่เป็นเทคนิคที่นักธุรกิจส่วนใหญ่ใช้ในการตัดสินใจ